เสียดายมาบ่ทันตอนเฮ็ดเว้ย อันแล้วไอ้ตื่นสวยเนาะแม่นบ่ <laughs> ปิ้งตัวนี้วะเออไอ้สิบ่กินซะนะ <laughs> ฝนปิ้งตัวนี้แม่นบ่
แม่น
เออไอ้สิกินตัวฝนนี่แหละเพราะว่าตัวแก้วจะไปเก็บกินเป็นบ้านเด้
อ๋อ
ว้า โอ้ยเนาะเออ เพราะว่าไอ้บ่ทันนัดจะมันฮ้อนเด้ น้องก็บ่ทันคือกันโอ้โห เนาะ สบายดี
สบายดี
โอ้โหผู้สาวงามผู้สาวงาม โอ้มื้อนี้มีหยังพิเศษแน่นี่
ปิ้งปลา
ฮะ
ลำไก่แล้วก็ข้าวเหนียวลวกผักแจ่วมะกอก
อ๋อ แจ่วมะกอกก็มี
โดย
ปิ้งปลาหลามไก่ ลวกผักแจ่วมะกอกข้าวเหนียว
โดย
เอาอันโอ้หนออยากเห็นตอนหลามว่ะนี่หลามแล้วแล้วนี่เนี่ย สุกยังนี่
สุกแล้วกำลังสุกแล้ว
กำลังสีสุกกำลังสีสุกอ่ะยับเข้าใกล้ๆดู ดีได้มาตอนนี้มันหนาวกันมาตอนที่มันร้อนนี่อยู่ใกล้ไฟบ่ได้มันบ่
โอ้แม่น
ฮะ โอ้นี่ปิ้งปลาปิ้งปลาโอ้ปลานิลปลานิลเอามาใส่นี่
หนอแบบ
น้องใดล่ะ น้องเฮานี่หว่า
แม่น
บ่เหมือนมาจากตลาดวะ
บ่มาจับมาสดๆเลย
วะ <laughs> เอามาจากหนองสดๆเลยหนู
โดย
โอ้ไก่ได้ป่ะนี่
ใจก็จับมาคือกันจับมา
จับมาจากใส่
อยู่ขอ
อยู่คอกเขานี้
โดย
แม่นหวา
โดย
บ่แล้วไก่พันธุ์ตี
บ่แม่น
ว่าบ่แม่น น้องสาวชื่อหยัง
แก้ว
ชื่อแก้ว อันชื่อจอกวะ
บ่ฝน
ชื่อฝน
ฝนโดย
อ๋อผู้หนึ่งแก้วผู้หนึ่งฝนอันนี้ลามไก่ปิ้งปลา แล้วก็ โอ้ ลวกผัก เจียวมะกอก
แม่น
โอ้ข้าวเหนียวโอ้ยข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียว ข้าวขาว บ่มีข้าวดำวะ
บ่
เฮ็ดบ่ทันแม่นบ่
บ่มี
เออแก้วเฮ็ดบ่ทันเออตกลงเขาจะกินในไฟเลยได้นี่น่ะกินข้างๆกองไฟเนี่ยมันอุ่นดีเห็นปะ
ฮ้อน
อันฮ้อนฮ้อนได้ไอ้หนาวพวกเนี้ยเนี่ยเสื้อผ้าใส่เออยับมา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 มา จัดแจงเขา มื้อนี้น้องสาวเพิ่นสิพากินข้าว เข้าข้างกองไฟ ไอ้นั่งในก็ได้เพราะว่าไอ้หนาว เออถ้านั่งใกล้น้องแล้วมันสึกมันจะอุ่นขึ้นว่าจันเดยว่าจันเดย เออยกมายกมา
เอา
นี่เออตกลงแล้วเอาตัวนี้บ่แล้วเอาตัวนั่นเวลากินข้าวนี่ ฮะฝน ฝน เอาผ้าเข่าตัวไหน
เอาตัวนี้สูงกว่า
เอาตัวสูงกว่าเออไปเอาตัวนี้ออกซะนะ เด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  โอ้ เสียดายมาบ่ทันตอนเฮ็ดเว้ย อันแล้วไอ้ตื่นสวยเนาะแม่นบ่ <laughs> เอ๊ะแม่นบ่แก้ว
แมน
ไอ้โจตื่นสวยก็เลย อันนี้มันยังสนิทน่ะ
ที่ใส่ปลา
อ๋อที่ใส่ปลาใส่นี่วะใส่ปลาใส่อัน ลามนี่วะ
โดยแม่น
เออ อันนี้มันยังเนี่ย ฮะ
แอปเขา
แอปเข้าจะบ่มีเข้า
เปลี่ยนเอาอันตัวหน่อย
โอ้เอาซีก็ได้บ่นี่ อ่ะนัว เออเออเออเอาเปิดสนะเปิดเปิดเปิด ดี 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 นี่ อ่าฮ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 ่า อันน่ะ แก้ว ปลาตัวได้ซุกน้องวะ
อันตัวกลาง
เอาเจ้าคือฮู้ เออเจ้าคือฮู้ไอ้ถามแก้วเด้บ่ได้ถามฝนเด้เนื้อฝนเนื้อแก้วลืม ตัวไหนแก้ว ตัวกลางกลางนี่สองตัวเลยบ่นี่วะ อ่ะไปแนวหน้ากันอีก แสดงว่า แก้วบ่ได้เฮ็ดสนานี่นะ แก้วปิ้งตัวไหน ฮะแก้วปิ้งตัวไหนสองตัวเนี่ย ปิ้งตัวนี้วะเออไอสิบ่กินซะนะ <laughs> ฝนปิ้งตัวนี้แม่นบ่
แม่
เออไอสิกินตัวฝนนี่แหละเพราะว่าตัวแก้วจะไปเก็บกินเป็นบ้านเด้ว้า โอ้ยเนาะเออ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  เดเดนี่ เด้อทุกคน อันนี้ปิ้งป่าเด้อ ปิ้งป่าใส่นี่หรือใส่นี่ใส่ตัวไหน
ตัวนี้ถึกแล้ว
ถึงเล่นบ่ ถึงแล้ว ให้น้องสองคนเอาหลามไก่ใส่นี่ ไอ้ที่นั่งเบิง <laughs> เพราะว่าไอ้บอทนัดจะมันฮ้อนดิ น้องก็บ่ทันคือกันโอ้โห เนาะ ไปเอามาเว้ย คิดว่าถนัดสนดอกเอามาอีกอันนึง มีอันเดียวนี่วะ โอ้ย เด้อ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 แสดงว่ามานั่งประดับซื้อๆสนะนี่นะโอ้ยตายตายตายน้องสาวข่อย นี่ นี่ ปลาโถ โอ้ มือหน้ามันต้องเจาะหูหน่อยนึงแล้วก็ เอาเป็นแบบว่า เอาไม้สอดไส้ได้หนนะน้อง เด้อ โอ้ คือยับหนีไก่แต่ย่านว่ะ <laughs> ว้า นั่น โอ๊กๆ เลยเด้ แน่ ปาดโธ่ โอ้ ส่ำนี้ก็พอแล้ว มันสิกินบ่เบิด เด้ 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 โอ้ เสียงรถจังขนาด เสียงรถไถวะ นี่ ก่อน นี่ โอ้ คักบาดนี้ หอม โอ้ หอมเด้ ดมไหม ดมไหม หอมบ่
หอม
อ๋อ ถ้าดมหม่องนี้แฮงหอมเด้นี่ ว้า <laughs> เออ ซีม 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 โอ้ แทงบาดเดียวสามสี่ฮูเลยนี่
เอ้ย เอาเครื่อง
อ่ะ นี่ ต้องซีมซะก่อนว่ารสชาติสิเป็นแนวใด เออ โอ้โธ่ เอากล้องมาใกล้ๆ ดู เบิ่งแน่นี่ หลามไก่ สุดเลย
แซ่บ
จางหรือเค็ม นะ จางหรือเค็ม ฝน
น่าจะ
นะ ไผเฮ็ด ถามก่อน ไผเฮ็ดนี่ ฮะ
เอื้อยจัน
เอื้อยจันเฮ็ด
โดย
น้องบ่ได้เฮ็ด โอ้ แล้วฝนฮู้บ่แนวนี้จางหรือเค็ม
น่าจะจางหน่อยนึง
น่าจะจางหน่อยนึง อ้าว ซีม จั่งสิฮู้ ซั่นบ่ฮู้เด้ อย่าเป่าแม่ เป็นไง จางหรือเค็ม
พอดีแม่น ถ้าน้องกิน
พอดีแม่น โอ้ พอดีแม่น นั่น นั่น ไปปิ้งปลาดูบัดนี้ จางหรือเค็ม
พอดีแม่น
พอดีแม่น บ่ว่า บ่เชื่อดอก น้องทันได้ซิมเด้อ พอดีแม่นจั่งใด อ้ายล้างมือเลยเด้อ ของเช้านี่เด้อ แหม ลองซิมเบิ่ง ต้องซิม ต้องซิม ต้องซิมเบิ่ง จางหรือเค็ม
แม่น
แม่น พอดี แสดงว่ามืออ้ายพอดีมีเกลือ <laughs> มันก็เลยพอดี เออ กินข้าว กินข้าว ทุกคน <coughs> มันก็เป็น เอิ้นว่าเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่ง เวลาเฮามาสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ น้ำตกตาดภูเพชรภูคำนี่ เพิ่นก็สิมีอาหารพื้นเมืองแนวนี้เฮ็ดให้เฮาได้กินกัน ถ้าหากว่ามาในระยะนี้เนาะ
แม่น
เดือน 11 เดือน 12 เดือน 1 เดือน 2 ถือว่าอากาศมันหนาวซี้บ่น้อง
มันสิหนาว
มันสิหนาวแม่นบ่
แม่น
ถ้ามาเป็นคู่หนาวบ่
บ่
<laughs> โอ้ยบ่ว่าซั่นแม่นั่นว่าต้องมาเป็นครูเนาะ
แม่นมาเป็นครูนะ
เออถ้ามาเดียวแล้วมาหาครูทั้งหน้าได้บ่ เออ เออแก้ว ได้บ่ แก้วบ่ตอบเว้ยโอ้ย เออก็บอกเพิ่นแนวนี้บอกหมู่เพื่อนแนวนี้คันมาเดียวกับน้องๆอยู่สถานที่ท่องเที่ยวหม่องนี้ก็ยินดีสิเป็นหมู่เป็นครู แม่นบ่ล่ะมาโอ้มาลมนำกันฮักแพงกันแม่นบ่โอ้โน แม่นบ่ฝน
แม่น
เออถ้าแม่นนี่เด้อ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 ส่วนเบอร์โทรเดี๋ยวตากล้องเพิ่นเอาให้ <laughs> อ่ะกินข้าวกินข้าวน้อง อืมอืมถ้าบ่กินน่ะแสดงว่าถ้าอย่าเบื่อเด้นี่ อันไหนอ่ะฝน ไป
เอาเลย
เอานะ เอาเข้าให้ก็ได้สนะ กินเบิ้นี่แล้วเอาลูกไปเล่นเด้อเฮ้ยโมแมนเพิ่นท่านได้มีครอบครัว ยังโสด ยังโสดอยู่เมื่อปีแล้ว แม่นวะ แม่นวะปีนี้บ่โสดแล้ว
โสดหมดปี
โสดเบิดปี <laughs> แก้วแก้วได้สละแก้ว ฮะ
โสด
โสดวะโสดเฉพาะ ปี2023เด้อ2024นี่บ่โสดแล้ว
หมดปี
เบิดปี เอ้า2024สิมีคนมาขอเลยดิ
ไป
เอ้า FC เพิ่นสิมาขอแล้วก็บ่โสดแล้วเนาะ เด้อหมู่เพื่อนยังโสดเด้อเพราะฉะนั้นปี2024นี่อย่าให้เพิ่นโสดเด้อเบิดสองโลดนี่ <laughs> เอ้าเอ้าจวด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  เหมือนใหม่แล้วบ่เนี่ย ยังอยู่ มันสิฮ้อนขาหน่อยนึงละ <laughs> ปลานี่เป็นปลาธรรมชาติ ได้จากสระหนอง <laughs> หนองสระ สวนเพื่อนผู้คำเลยนี่นะรสชาติสีหวานหวานๆเด้ หวานแท้เด้ อ่ะกินดูหวานเด้ หวานละ อืม อืม หวานปะ
หวาน
มันเป็นปลาสดๆเด้นะสิประมาณนี้เด้อหมู่เพื่อนเด้อ แล้วก็น้องสองคนฮู้บ่แต่เฮาสามคนกินปลาตัวเดียวกันนี่นะ ชาติหน้าเฮาสิพ้อกันอีกแล้ว เอาแท้
พอก็ดี
เออ เสียใจได้ดีใจ
ดีใจ
บ่ <laughs> คิดว่าเสียใจคิดว่าโอ้ยชาติหน้าพ่อไอ้โจอีกเสียใจเลย
เออ
นะ
ดีใจเจอกันทุกปีกันดีแล้ว
โอ้ เอาดีๆได้เอาดีๆได้เอาดีๆได้
เอาดี
คันเอาดีๆแล้วบ่ให้ไปใส่ได้ ให้อยู่นี่ได้ บ่ฮู้แล้วไผว่าสิลาออกนี่นะสองคนเนี่ย ไผว่ารับเงินเดือนแล้วสิไปเลยว่าซั่น เห็นไผ ฮะ บ่ให้ไปเด้ นั่นแนมหน้ากัน จะเอาเมื่อเวียงจันทน์นำเลยนี่บ่ให้เมื่อเด้อบ่ให้ไปเด้อ แซ่บสุดๆเลยเมื่อกี้คู่ไว้ ถ้าเพิ่นไปปั๊บนี่มัดขาไว้บัดนี้ติดกับพวกเสากลางเฮือนเลย <laughs> มันซิม หลาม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  ผู้เฒ่าต้องกินตอนแบบ <coughs> มันนุ่มๆ เพราะว่าแขวบ่ค่อยดี <laughs> แซ่บหลายแซ่บหลายแซ่บหลาย ต้องกินผักพร้อม กินผักพร้อม สุดยอดเลย ขออนุญาตเด้อทุกคนเด้อ ขอกินข้าวก่อน <laughs> กินข้าวแล้วจังว่ากัน <laughs> เพราะว่าน้องเพิ่นอายเพิ่นเขินเพิ่นบ่กล้ากินน้ำเพิ่นว่าซั่นแม่นบ่ บ่เขินติ
บ่เขิน
บ่เขินเขินวะ บ่เขินวะ บ่เขินเนาะ
แต่เป็นคนมักหัวมัก
ว่าเป็นคนมักหัวมักม่วน
แม่น
ปกติอ้ายบ่กินข้าวเหนียว
อืม
จะกินข้าวเจ้า มันก็แดะแล้วกันแหละ
สนับสนุนการเดินทางโดย